ค่ะ การส่งออกของไทยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ขยายตัวถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เติบโตต่อเนื่องเป็นเดือนที่ หก ค่ะ เนื่องจากปัจจัยฐานนะคะที่อยู่ในระดับต่ำ แล้วก็การส่งออกสินค้าในทุกหมวดหมู่ปรับตัวดีขึ้น ได้แก่กลุ่มสินค้าเกษตร แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมเกษตร รวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมโดยเฉพาะการส่งออกคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่วนประกอบที่เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ สำหรับการส่งออกจากไทยไปจีนนะคะ ในเดือนนี้ก็ขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองค่ะ อยู่ที่บวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะคะ โดยมีผลไม้นะคะที่กลับมาเป็นแรงหนุนอีกครั้ง แม้ว่าการส่งออกทุเรียนนะคะ จะยังคงหดตัวต่อเนื่อง แต่ก็ในเดือนนี้มีการส่งออกลำไยแล้วก็มังคุดสดที่เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่ามกลางความขัดแย้งในทะเลแดงนะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อระยะเวลาและก็ต้นทุนในการขนส่งนะคะ ให้เพิ่มขึ้น แต่การส่งออกของไทยไปยูโรโซนในเดือนนี้นะคะ ก็ยังคงขยายตัวอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ทั้งนี้นะคะ หากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยไม่ยกระดับขึ้น ก็คาดว่าค่าขนส่งนะคะ จะได้ผ่านจุดสูงสุดมาแล้วค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มีมุมมองว่าภาพรวมการส่งออกของไทยนั้นจะพลิกตัวกลับมาเป็นบวกได้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ เนื่องมาจากปัจจัยฐานที่อยู่ในระดับต่ำนะคะ แล้วก็การส่งออกสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้น แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ก็ยังมีความไม่แน่นอนอื่นๆที่อาจเข้ามากดดันการส่งออกของไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าสำคัญของไทย แล้วก็ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ที่ยังคงต้องติดตามต่อไปค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ